แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่น
สาม
ขณะนี้เวลาแป๊บนึง ขณะนี้เวลา9:52 นาทีเราถึงสวนสมเด็จแล้วค่ะ ไปกันต่อ
อ่า ตอนนี้อยู่ไหน
ไปกันต่อ
ตอนนี้อยู่สวนสมเด็จนะคะ
รู้แล้ว
คุณ
<laughs>
เราบอกไว้แล้วเนอะ
ตอนนี้
เธอก็บอกบรรยากาศไปสิ
บรรยากาศร่มรื่น
โอ้อะไรอะไรน่ะ อะไรน่ะ อ้าวบิน อุ๊ย อันนี้เป็นรูปปั้นประจำ อุ๊ย อันนั้นเหมือนกันมากเลย ดูข้างหลัง สัตว์ เอารูปปั้นด่าคนได้ด้วยอะ
กินดอกบัวงามนะคะ มาค่ะ
เครดิตรีวิวหน่อยดิ
ร้อน
ทำอะไรคะแพรวา
เรื่องของเล่นค่ะ แต่ว่า ตรงนี้ว่าจะเล่นตรงนี้ค่ะ แต่มันพังไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่กัน
ถ้าทำไมมันพัง นี่นะคะ คือผลจากการที่คุณอ้วนเกินไป ทำอะไรคะ
เล่นชิงช้า
ขอแรงกว่านี้ได้ไหมขอแรงกว่านี้ได้ไหม ว้าย
ถีบไอโฟนพังเลยนะน่ะ
เป็นไงคะทำ
อันนี้นะคะเราเป็น อัศวินของแท้นะคะ
ถ่ายรูป
มองไม่เห็นไง
อะไร
แปด
เราพูดเลยเหรอมา สูงมากเดี๋ยวเราถ่ายกระเป๋าดีๆก่อน
สูงมากทุกคนไม่ใช่เราต้องบินลงไปหรอ วายมึงมันขาด แรงอ่ะ น้อยอ่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะไปดู สัตว์กันนะคะกับเพื่อนๆนี่
สวัสดีค่ะ
เจอน้องๆด้วย
เจอน้องๆด้วย น้องไปดูพี่ใน YouTube ด้วยนะ
ไปดูพี่ใน YouTube นะเดี๋ยวพี่ลง YouTube
คือตอนนี้มีเรื่องนะคะ เพราะว่ามันมี เด็กมาด่าเราว่าเป็นกระตุกตกกระตุก
แต่น้องอยู่เพิ่งอยู่ป.1 เราหลงป่า
ก็ เพราะก็อยู่ม.1 ก็หนึ่งเหมือนกันแค่
ห่างกันคนละระดับชั้นมัธยม
ห่างพันปีแสงจบ ตอนนี้เหมือนพวกเราจะหลงป่านะคะเราก็จะเป็นเนตรนารีหลงป่า
สัตว์
พี่คะ
ไม่ได้
ตรงนี้ไปทางไหนคะ
<laughs> วิมึงอุ๊ยตกหลุม
โอ้ยตก
ตรงนี้สวยมากทุกคนดู แต่คนเนี่ย <laughs> มึงกูอัดคลิปอยู่นะ
กูตาม
สวยมาก
เราเหรอขอบคุณนะ
ทุกคนคิดยังไงกับเกิดปีมั่น คนที่เกิดปีมั่น
มัสมัน
อีนี่มันเกิดปีมั่นเนาะมึงเนาะ
จริงเหรอ
เกิดปีมีนา
ว้าว
ให้มึงฮะ มันเกิดปีมั่น
ปีมีนาคม
กูเกิดปีมีนา ปีมีนา
ไม่จริงมึงเกิดปีมั่น
มีนากง
ทุกคนเรากำลังจะไปปั่นเรือเป็ดกันนะคะ เราไปดูกันว่าจะมีเรือเป็ดไหม
มีเหรอ มีเหรอ
ไป
คือปัญหาคือตอนนี้เรากำลังจะมาดูสัตว์แต่เหมือนกับพวกเราหลงป่านะคะ
จริงไปทางไหนก็ยังไม่รู้เลยทุกคน
ไม่คือพามาดูสัตว์แต่เหมือนจะหลงทาง
แล้วก็จะไปปั่นเรือเป็ด
คนค่าโทรศัพท์แตกทั้ง
แตกนอกหรือแตกไหน
นี่นะคะ เปียกค่ะ หนาวเย็นค่ะ เลิศแหง ไอโฟนไม่กันน้ำ
ไอโฟนเปียก ตาย
Feel oppressed without any rest. I wanna see you sing, I wanna see you fight. 'Cause you are the real beauty of human rights.
เรามองเธออยู่ไม่ห่างรู้ไว้บ้างนะคนดีเธอเป็นสี ชาวทองแดงเดชอุดม
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็จะไปขึ้นรถกันแล้วถึงแม้เวลาจะเหลืออีกตั้ง 20 นาทีนะคะ
นี่นะคะถึงแล้ว ศรีสะเกษอควาเรียม หน้ามีหลุม รัก อ้าเขิน
เขิน